รู้ไหมว่าหลอดเลือดแข็งคือภัยเงียบที่คืบคลานเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัว เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาหมอเจดหรือนายแพทย์เจตบุญยวงศ์วิโรจน์ได้ออกมาเตือนถึงสัญญาณเตือนภัยเงียบ ห้า ประการที่บ่งบอกว่าหลอดเลือดของคุณกำลังเริ่มแข็งตัวซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาใหญ่ที่อาจนำไปสู่โรคหัวใจและอัมพฤกษ์ได้ หมอเจดรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชสีรามได้เน้นย้ำว่าโรคเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นฉับพลันทันทีแต่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในหลอดเลือดที่สะสมมานานหลายปีโดยที่เราไม่ทันสังเกต ห้า สัญญาณเงียบที่บอกว่าหลอดเลือดของคุณเริ่มแข็ง เหนื่อยง่ายกว่าปกติขึ้นบันไดเพียง หนึ่งถึงสอง ชั้นก็เริ่มหอบเหนื่อยทั้งๆที่เมื่อก่อนเดินไกลกว่านี้ยังสบายๆอาการนี้เกิดขึ้นเพราะหลอดเลือดที่แข็งตัวทำให้เลือดนำออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้น้อยลงหัวใจจึงต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อสูบฉีดเลือดให้เพียงพอ เวียนหัวหน้ามืดรู้สึกเวียนหัวเล็กน้อยเมื่อลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็วหรือเปลี่ยนท่าทางอย่างรวดเร็วอาการนี้เกิดจากการที่หลอดเลือดไม่สามารถขยายตัวเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของแรงดันเลือดได้ทันท่วงทีทำให้สมองขาดเลือดไปเลี้ยงชั่วขณะ ปลายมือปลายเท้าเย็นชาโดยเฉพาะเวลาตื่นนอนหรือนั่งนานๆแล้วลุกขึ้นยืนอาการนี้บ่งบอกว่าระบบไหลเวียนเลือดเริ่มทำงานได้ไม่ดีเลือดไหลเวียนไปเลี้ยงปลายมือปลายเท้าได้ช้าลงอาจเกิดจากเลือดมีความหนืดหรือหลอดเลือดเริ่มแข็งตัว ใจสั่นโดยไม่มีสาเหตุบางครั้งคุณอาจรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงผิดปกติหรือเหมือนหัวใจพยายามทำงานหนักขึ้นอาการนี้เป็นสัญญาณว่าหัวใจกำลังพยายามสูบฉีดเลือดให้มากขึ้น เพราะหลอดเลือดเริ่มต้านทานการไหลเวียนของเลือดมากขึ้นเรื่อยๆนอนหลับไม่สนิทตื่นมาแล้วไม่รู้สึกสดชื่นบางคนอาจตื่นขึ้นกลางดึกเพราะรู้สึกแน่นหน้าอกหรือใจเต้นผิดปกติหลายคนเมื่อตรวจพบว่าหลอดเลือดเริ่มแข็งความดันโลหิตสูงในตอนกลางคืนโดยไม่รู้ตัว แล้วเราจะรับมือกับปัญหาหลอดเลือดแข็งตัวได้อย่างไร ลดการอักเสบในหลอดเลือด อาหารไทยส่วนใหญ่มักมีรสชาติเค็มมันและมีน้ำตาลสูงซึ่งเป็นปัจจัยกระตุ้นให้เกิดการอักเสบในหลอดเลือดอย่างเงียบๆทุกวันดังนั้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินจึงเป็นสิ่งสำคัญ ดื่มน้ำให้เพียงพอ ดื่มน้ำอย่างน้อย หนึ่ง ห้าถึงสอง ลิตรต่อวันการดื่มน้ำน้อยทำให้เลือดข้นหนืดหัวใจต้องทำงานหนักขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว เสริมด้วยโอเมก้าสามและแมกนีเซียม โอเมก้าสามช่วยลดการอักเสบในผนังหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น แมกนีเซียมช่วยให้หลอดเลือดคลายตัวลดอาการเกร็งตัวลดอาการชาตึงหรือตะคริว แต่เดี๋ยวก่อนนี่เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น การดูแลสุขภาพหลอดเลือดเป็นเรื่องซับซ้อนและมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายที่เกี่ยวข้อง คำถามชวนคิด คุณเคยมีอาการเหล่านี้บ้างไหม คุณคิดว่าอะไรคือวิธีที่ดีที่สุดในการดูแลสุขภาพหลอดเลือดมาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย